กัดเลยลูก นั่นน่ะ
Sorry ass DJ.
โย่ครับสวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผมบังเอียดใครอยู่ข้างหลัง FC เนาะ คนเลเล็กโคด FC เข้าไปกดติดตามที่ช่องคนเลด้วยนะวันนี้คนเลพาบังเอียดมา หาแหล่งเด็ดเนี่ยวัน ขี่รถไป300โลแล้วมาพบวังนี้ ถ้าได้ก็น่าจะได้วังนี้ทุกคนฉะนั้นอย่าลืมกด ไลค์ให้บังเอียด และตามรับชมว่าบังเอียดจะได้ไหมนู่นทุกคนหมายเป็นวังพันปีนะทุกคนวังนี้น่าจะได้ นะวันนี้บังเอียดมาแข่งกับบังหมาด วันนี้บังหมาดว่าไงบังหมาด ได้ไหม กัดไม่กัดก็รู้นะเดียว ก็เล่กวักช่องเลย
ไม่มีอะไรมากคนเลเรคคอร์ดคนเล channel
ไอ้อะไรกัน
บังจ่าสตอรี่
บังจ่าสตอรี่แล้วนั่นนะจ้าไปทุกคนเราไปทุกคนเลยดีกว่าไป ไปทุกคน โอ้ ลม น่าจะมีนะทุกคนน่าจะมีตัว ที่สวยแค่ตายมาเด้อวังนี้ วังสวยมาเด้อ ไม่พูดมาว่า จัดไปเลยมาเลยกันว่าใครชัดเจนกว่าทุกคนมาเลยนะ ไหนมา ทุบไปเลย มันเงียบไปเลยที่ย่านัดโดนมันจะติดดี มาทุกคนตามมันเงียบมา มันเงียบจะมาเล่นที่ ย่าหนัดๆดิทุกคน มาทุกคน โหดแรง มาตีข้ามกวางมาถึงเงียบเลย มาน้องมา ให้มาตีให้บายใจไปตรงนั้น ทุกคนว่าน่าจะมีไหม ไม่ใช่กี่โอ้ยทุกคนเหรอขึ้นบอก โอ้ ตีโหดจริงมึงมาด ตีมาถึงหลังมึงเห็นเลย เอาตีมาหลังมึงเอียดมึงเอียดตีไปหน้ามึงมาดเอา ฮะ เดี๋ยวมาใจเย็น เงียบได้ยินเสียงแล้วบองนิดเดียวมาเลย ลมทุกคน ลำบากหน่อย เป็นลมฮะ ลมมังมาดลม ไม่เงียบทิ้งมาด มีนางมาดไม่น่าเลยมี เดี๋ยวได้ใจเย็น
ในนานี่ก็มีเดี๋ยว
ฮะ
นี่ในนามีน้ำ
ตีไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบ เอาแล้วไม่ตีวังนู้นหมัด
ว่าจับมันไปบ่
มันได้เปลี่ยนเหยื่อแล้วได้ตรง คันแรกตรงมึงเห็นไม่ผิดมันไม่จับนี่ได้ตรง โอ้มาได้แล้วทุกคน
แล้วที่น้ำที่มันลูกคอกมันเนี่ย
น้อยอะ ไม่รู้เลยลองได้เดี๋ยว ไม่รู้ลูกคอกว่าแม่คอกมาเดี๋ยวท่าอะไรตา ลมมาเนี่ยแต่ว่า ต้องตีให้มันตื่นก่อนมาเด้อสัก3 วัน มัน บางอย่างเห็นแล้วว่ามีตัวเล็กเดียวมาเด้อ เห็นแล้วว่ามีตัวเล็กเดียว บางอย่างเคาะไปเลยตรงนั้นดิ เคาะไปเลยดิ ว่ามันจะออกมาไหมทุกคน นั่นแหละ เรียกให้มันออกมาทุกคนก็ดูน้ำเงียจะเรียกให้มันออกมา วังสวยนะวังนี้นะ ถ้าไม่มีใครมาตีเตียนบอกเลย เรียบร้อยเลยแต่ว่า เงียเคาะดอกนั้น มาเด้อ ไม่ออกทุกคน สงสัยน่าได้เป็นเหยื่อ ไม่ยอมออกมา ปั๊บปั๊บปั๊บ อุ้ยอุ้ย อุ้ย ของมาจับเรียบร้อยมึงเอียดสวมไว้ทันที มึงเอียดสวมไว้ทันทีคุณ มาเรียกจนมาแล้ว
เรียกจนออกทุกคน มาเลย เรียบร้อย กินเป็นดอน
โกงมาทุบจนจับเลยนะตัวใหญ่นะคาเลโด วันน่ะ วันน่ะได้เร็วอุ้ยอุ้ยมึงมา สุดยอด มึงมาได้ตัวเร็ว
ในที่สุดมาก็ได้ตัวน้องๆนี่ไง
สุดยอดมึงมา
เป็นไงล่ะทุกคนกดไลค์ทันที สวย จับผมได้ ปากเกือบเอง
เหยื่อมึงมาโรยนะ
เรียบนี่
เหยื่อมึงมาจัดโรย
นิดเดียวนี่คนเลยนี่ จะหลุดเล่น นิดเดียวจริงๆทุกคนเพราะว่าตอนที่ตวัดเมื่อกี้มันก็ติดหญ้านี่มา จัดไปหนึ่งแต้มน้องๆ
สวยมาก
เอาข้าวมาได้จากแล้ว มีคนถ่ายด้วย
มีคนถ่ายด้วยสวยเลยมาก อ๋อมึงอย่าต้องเรียกให้มาหล่ะคนนั้น
เรียก
ฮะ
มาเลย
มันต้องขยันตี
มีจริง
มันเล็งอยู่หลายไม้เล่งมาเด้อ
ไม่มีตู้
มีแล้วไม่มีปืนได้แล้วตัวหนึ่ง
เรียบร้อย เราดูแล้ว
สุดยอดออกมาจัดไปหนึ่งแต้มแล้วเว้ย กบอะไรนะมัด กบอะไรนะ กบแก้ขั้น มึงอย่าต้องไปเอาตัวใหญ่ก่อนนะพี่เหรอ
เหยื่ออะไรกันที่เขาเรียก
ทวินเลย มัน
โอ้จริงผมบอกว่าทำไมชอบกินพอเลยทาวิน
กาดกาดกาด กัดแล้วมัด กัดแล้วกัดแล้ว นี่มากัดตรงหน้าเลยมึงอยากเห็นเล็กเดียว กัดตรงหน้าเลยนี่ เนี่ยที่หน้ามึงเห็นนี่ ตัวไม่ใหญ่แต่ว่านะ มันไม่กัดซ้ำมั่งมาเดือทูเลย กัดทีเดียว
เรียกไปเลยนะ
มัน
มันไม่ซ้ำวะ
ซ้ำมาลูกซ้ำมา
ว่า ก็ตัดกันนั่งนี่ว่าถ้าว่าเราเรื่องเรื่องว่า
ขึ้นมา จากธนาคารออกอะ
เพราะว่า ในคนปั่นตัวเขาให้ตำแหน่งรองว่าตรงนี้ครับ เราว่า
ทำเหนือเยอะทีนี้คนนี้
อยู่บ้าน อยู่บ้านบ่ได้ที่มั้งอ่ะ ถามไม่อย่างนี้
อยู่บ้านเราเนาะ
บ่ได้ได้ยิบมั้งเลยมั้ง อยู่นี่ไม่เที่ยวเลยดูห้าง
ถ้าจะใช้ไม่ใช้เผื่อเบอร์ทำงานก็อยู่ตรงนี้
ทุกคนตอนนี้บังเอียดก็ เป็นเหยื่อแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะขบไหมเหยื่อไหม จากรูปตาเปลี่ยนมาเป็นทวินทุกคน ดูว่าทวินมันจะวินไหม มันยังไม่จับเพราะว่าเราไม่ผิดไง มาน้องๆเราไปตีดิ้งหมัดดูเหลี่ยมสวย หมัดหลบมาทำไม หมัดสุดยอดเลยนะ หาเหลี่ยมดีนะ นี่ทุกคนเหลี่ยมนี้แหละสวยว่ะเพื่อนเลย ปลาแทกทุนแล้วล่ะ กัดแน่เห็นว่าตรงนี้ มันขี้กัดมันขี้แทกลงน้ำปลาจนนั้นมันโดนน้ำ ปลากัดยังไงวะตัวนี้วะ น้ำมีเนาะ
ดูบอลก่อนนะแค่ทางบ้านเจอโดนไม่เคยเรามาจับตัวมัน
ปลากัดเออ
บุกขึ้นก็ที่
ยังเออ มาทุกคนว่ามันจะจับสักตัวเลยไหมนะ มันเห็นว่าน่าจะจับนะทุกคนนะ เอาไม่ตูมมวนมั้งเนี่ย ว่างสวยนี่ ของหมัดเหนียทวินนั้นโรยเลย น้องๆ ฮันน่าฮันน่าฮันน่า ฮันน่าฮันน่า ไม่เกิน30ไม้ทุกคนบอกเลย มังเงียดหมดแรง ไม่ใช่ว่าได้ปลานะ มังเงียดหมดแรง กัดลูกกัด บุบ บุบ โอ้คนเล่หาจนพบว่าเก่งไว้ กัดเลยลูก ฮันน่ะ อัลลอฮ์ ทุกคน มึงเห็นไอ้สายแดง ถ้าได้ลงมา กัดเลย อย่าเช้าอย่าเช้า ให้เงี้ยทำการก่อนน่าแล้วทุกคน กัดปื้อได้นี่แล้ว มึงเหยียดบ้าอมยุงมาเด้อ ล่ะ จับจับจับสงสัยน่าจะทำผิดแล้ว เดี๋ยวเราขอแต่งนี้ก่อน พอเปลี่ยนเหยื่อใหม่ทำการเรื่องมาเลย มาดูไม้ที่สองกันทุกคน สวย เรียบร้อยเลยเล็กเดียว มันเหยียดกากเอง วิชายังน้อยทุกคน นะ สวย ปลาปล่อยแล้วต่อวัดบังเอียดโอ้ให้สายนานเกิน สวยอันแหละคนเลเหอถ้าอะไรดอกนี้นะ บุบ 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 ไม่บุบทุกคน ไม่บุบเอาใหม่ส่งไปใหม่ สงสัยเจ็บแล้วเมื่อกี้ ตาเบ็ดเปิดแล้วนะทุกคนเมื่อกี้ เอาเรียบร้อย เบ็ดคิว ว่าทำไม ตาเบ็ดเปิดแล้วนะเมื่อกี้ทุกคน อ่ะได้ตัวกับ ได้ตัวหนึ่ง อ๋อจริงเหรอ มันเป็นแต่เงี้ยด้วย บางเงี้ยมันไม่กินเลย หุยหุยอะไรอะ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  อะไรอะ เออดอนจังนะ ทุกคนมา ไม่วับนะ เรียบร้อยวับแล้วนะ เรียบร้อย สวย ดอกนี้แหละ ทุกคนเออล่ะ เงียตีพลิ้วบุกคนเลย พลิ้วออกนอกแรง มันนอนเล่อยู่นี่ปลา มันเล่จังว่า เฮ้อ ตีอยู่พนเลยเบอร์ เดี๋ยวนะ เรื่อยๆเรื่อยๆ เรื่อยๆทุกคนเรื่อยๆ3 วันแล้วทุกคนมันเห็นไม่ครบทีอ่ะ แล้วนุตีพ้นออกนอกไอ้หลาวล่ะ ครบแน่แต่ได้ตัวเดียวแต่ว่า เตียวนกไอ้เหล่าล่ะ เอาบังนะทุกคน ทุกคน ผู้เชี่ยวชาญนำพาเรามาเข้าวังไม้เด็ด ปากทางเดี๋ยวมันจะตายเลยคาลบมายิกเอฟซีเข้ามาตา เดี๋ยวมาดูว่ามันจะได้ไหมนะครับ
ไหมสวย
สวยน้องๆจัดไป อันนางไม้นัววัง สวย ฝั่งไหนมาฝั่งนั้นเนอะ จัดวะจัด พุงเลยเรา ไม่ลุ้นปืนนี่ขี่รถมาถึงแล้วเรา
เลย
มาแล้วรถขี่มันแล้วกันเดี๋ยวพาผมก็ตายเสียนะ มาทุกคน ทำการเลยทุกคนมา วังนี้ถ้าเจ้าของตัวไม่พามาเราออดลงมาเลย
ถ้าเราไม่รู้จัก
โอ้ยมาน้ำเขียวเลย มาเลย ใจเย็นๆมาใจเย็นๆทุกคนดอกแรก ถ่ายยังกับตัวเติบเลยทะเลเดียว กัดแล้ววัดกันหนุกเลยเดียว น้ำบานนี่ เราต้องเรียกให้มันออกมาสัก3 วัน อ๋อข้างบนนู้นยังมาเลยก็ อ๋อ ไม่ที่ จริงเหรอ มันเหรอ โอ้ยังมากัดดีนะ กัดแล้วนะของมาร้อยนะ ไม่พลื้อเลย ให้มันกัดนี่หว่า บังเอียดที่เดินนี่มาเดิน ไม้ ห้ามไม้ห้าม มานะ มานะ ลงมาตำกลาเลย มานั่งมาโดดลงมาแล้วมาเดิน <laughs> ทางหมัดขึ้นบนเลย <laughs> มาแล้วหมัดมาแล้ว
ดีนะไม่เยอะ
ไปยิกแล้วรอบนี้
จำได้เลย
มัน มาส่วนมากมันยิกขาเข้า ขาออกมันถือว่าคนรู้จัก ก็พาเรามาอีกแล้ว หมายนี้เราต้องตีดีๆ เพราะว่ามันมีอวนด้วย เขามาวางอวน มาดูว่าเราจะได้ไหม เจ้าที่พาเราไป ถ้าเจ้าที่ไม่พาเรามาไม่ได้เดี๋ยว น่ากี่เกยตั้งปีเลยวะ
สายด้วย
หืม
ได้อยู่มัน
ตายอยู่แล้วไปบอลหน่อยท้ายเรือเพื่อนใช่ไหม ได้พี่เดี๋ยวนะกี่เกยหนักเลยเดี๋ยวฮะ เดี๋ยวจีน มันยากกี่เกยนี้พอได้แกะอะไร ทุกคน มาดูว่าจะยับไหมนะ หัวกลัวยังนะ คุณเลวยังหัวกลัวกัน เดี๋ยวก็ทุบ จ้าลูกกอก ลูกกอก ลูกกอกลูกกอกตัวถูกแล้ว ทุกคน
ไม่ก็มัน
แม่ไม่รู้อยู่หน่อยแต่ลูกอยู่นี่ ยังตัวนี่ตัวใหญ่นี่ เหลือตัวใหญ่นี่บ่อนี่ ที่ร่มนี่แหละเอาตา น้ำใสนะแต่ว่านะ ตัวใหญ่แน่แหละถ้าขอบมัน
ไม่รู้ว่าตะปุ้ง
กี่ได้พี่นี่ พวกหัวไม้แล้วมีลูกโคก เห็นตัวตึก
กลัวตัวมันนั้นเลย
โอ้ แต่ว่าเนี่ย น้ำใส่เร่งแต่ว่า ต้องทุบบนนี้เลยดิ เร่งหลักอ้วนเลยได้มาบนนี้แต่ว่าเนาะ
วันที่ว่านี่อยู่
กัดแม่งหมัด
ไม่เห็นเลยดิ ระวังหวนมันกว้างนูบางมา
น้ำเห็นได้เลยทุกคนเออ เนี่ย แรงหมัด วังนี้มีลูกคอกมาเดี๋ยวตัวใหญ่แล้ว ลูกคอก ลูกคอกว่าลูกนินไม่รู้ มันอะไรที่มุมมันไปเลย ลูกปลาอะไรไปเลย ตัวถึก ลูกปลาเลย ลูกปลาอะไรอ่ะ ตำน้ำหมดแล้ว ปลาอะไร นั่นเลย ปลาอะไรอ่ะ หัวกลัวหรือปลาช่อน แกถึงวังเลยเนาะ ปลาอะไรมา หัวกลัวเออ ที่หลายตัว เห็นตัวใหญ่แดง ลูกคอกอะไรตัวใหญ่แดงมา แล้วแม่มันอยู่ตรงไหนตัวจัดใหญ่ได้เลยตรง
ต้นเมาแล้ว
อ๋อ สาว่า แม่เพื่อนลองวนเอาเลยแล้วรางมาเลย
อย่าดึงนะต้นย้อนลงมาเพิ่งไปแก้ว
ไม่ต้องดึงได้ของมาสายตึงอยู่
บากถึงเรา
ทุกคนนู้ตีไปถึงนู้ทุกคนนู้50 เมตรไม่ถึงปลือนู้เกือบหมดขด ทุบหมดทุกวังแล้วตอนนี้ทุกคนเออ ไม่มีประโยชน์แล้วก็เลยเออ นี่เต็มขาบังเอียดแล้ว จบทุกคน แต่หัวกลัวตัวถือกันนะ ฮะ ใหญ่ไหม สรุปผลน้องๆน้องมาดว่าปรือ แน่ ถ้าอะไรคลิปอย่างเงี้ยว่า
จัดไปเลย
เป็นไงทุกคน ตอนเช้ายังแจ้งเลยทุกคนเออวันนี้ไม่มีพรุ่งนี้อาจจะไม่มีเหมือนเดิมสวยฉะนั้นคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามด้วยกันไปก่อนจ้า